นักท่องเที่ยวไทยและต่างชาติช่วยกันเก็บขยะหลังคนแห่เที่ยวจนล้นหาดทิ้งขยะเกลื่อนกลาด ภายหลังจากสบค.เริ่มให้มีการปลดล็อกระยะ 3 ในวันที่ 1 มิถุนายนที่ผ่านมาทำให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวเริ่มออกมาผ่อนคลายตามสถานที่ต่างๆกันมากขึ้นโดยเฉพาะชายหาดบางแสนจังหวัดชลบุรีที่ไม่ไกลจากกรุงเทพมหานครและเดินทางสะดวกเริ่มมีประชาชนและนักท่องเที่ยวออกมาท่องเที่ยวตามสถานที่เช่นที่ร้านอาหารร้านของฝากของที่ระลึกกันมากขึ้นซึ่งหลังจากที่มีคนแห่เที่ยวจนล้นหาดก็พบขยะเกลื่อนหาดบางแสนเป็นแนวยาวหลังน้ำลดก็เกิดภาพประทับใจขึ้นนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติมาช่วยกันเก็บขยะที่ริมหาดบางแสนเร่งช่วยกันเก็บอย่างมีความสุขภาพแห่งความประทับใจที่น่าชื่นชมพร้อมเผยว่าไม่เหนื่อยเพราะอยากเห็นหาดสวยงามต้องช่วยกันรักษาความสะอาดที่บริเวณชายหาดบางแสนตำบลแสนสุขอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีมีนักท่องเที่ยวไทยและชาวต่างชาติทั้งเด็กและผู้ใหญ่เร่งทยอยมาเล่นน้ำทะเลแต่ก็ต้องพบกับขยะที่มากับน้ำซึ่งหลังจากน้ำทะเลลดลงก็จะเห็นกองขยะชนิดต่างๆเป็นแนวยาวตามชายหาดซึ่งทำให้นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวต่างช่วยกันเดินกันเก็บขยะอย่างขมักเขม้นอย่างมีความสุขซึ่งเห็นแล้วน่าชื่นชมจากการสอบถามนายประวิตรอายุ 47 ปีนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาจากจังหวัดปทุมธานีเปิดเผยว่าตนมาจากปทุมธานีโดยตั้งใจมาเที่ยวทะเลพอมาถึงก็เห็นภาพของขยะที่ลอยมากับน้ำซึ่งพอน้ำลดขยะก็ติดตามชายหาดตนกับครอบครัวก็ช่วยกันเดินเก็บแล้วก็มีนักท่องเที่ยวต่างชาติที่มาเที่ยวก็ได้ช่วยกันเดินเก็บตนก็ไม่เหนื่อยที่ได้ทำให้หาดสวยงามทำให้คนมาเที่ยวอย่างมีความสุขและสวยงามหากอยากมาเที่ยวหาดแบบสวยงามก็ควรช่วยกันรักษาความสะอาด